ดวงดาวในเดือนกรกฎาคมนะคะจะมีเรื่องใดที่เป็นเรื่องที่ทำให้จิตใจของชาวกุมดีขึ้นนะคะรวมทั้งสิ่งที่ระมัดระวังในเชิงซ่อนเร้นที่อาจจะเกิดขึ้นได้ไปรับฟังกันได้ผู้ที่รับฟังคลิปนี้ได้นะคะคือผู้ที่ลัคนาราศีกุมหรือผู้ที่เกิดช่วงระหว่าง 15 กุมภาพันธ์ถึง 14 มีนาคมหรือคำนวณแบบใดก็ตามและเป็นชาวกุมก็รับฟังเป็นแนวทางได้หากสนใจเรื่องดวงชะตาแบบไทยๆการพยากรณ์ฝากกดติดตามนะคะ สำหรับดวงดาวในเดือนกรกฎาคมนะคะเรียกว่ามันจะมีความเปลี่ยนแปลงของดวงดาวในช่วงครึ่งแรกกับครึ่งหลังที่ค่อนข้าง แตกต่างกันนะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นภาพรวมทั้งเดือนนะคะสำหรับในข้อที่1นะคะสิ่งที่ชาวกุมนะจะได้จากเรื่องดวงดาวที่มีความเสถียรมั่นคงก็คือดาวศุกร์ในเดือนกรกฎาคมนะคะดาวศุกร์เป็นดาวเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่ความก้าวหน้านะคะดังนั้นเมื่อมีกำลังเสถียรก็คือมีความมั่นคงสม่ำเสมอจากเรื่องการสนับสนุนนะช่วงนี้จะมี ความเกื้อหนุนนะคะจากเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่นะคะไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์เหน็ดเหนื่อยนะคะหรือว่ามีปัญหาก็มักจะมีคนให้ความเกื้อหนุนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือนะคะนอกจากนี้ดาวศุกร์ในภพเรือนพันธุนะคะก็มีความเป็นเกษตรร่วมกับดาวมฤตยูนะคะบ่งบอกถึงชาวกุมยังมีความเกี่ยวพันกับเรื่องการใช้บ้านใช้รถทำมาหากินนะคะทำงานเกี่ยวข้องกับเรื่องอสังหาเรื่องยานยนต์นะคะถือว่าจะ มีเรื่องราวความเกี่ยวข้องสม่ำเสมอช่วงนี้ได้นะเรียกว่าใครทำมาหากินเรื่องเหล่านี้นะคะจะมีลักษณะการงานที่มอบหมายมาอย่างสม่ำเสมอนะคะเป็นช่วงที่เกี่ยวข้องกับเรื่องครัวเรือนมากขึ้นนะคะเนื่องจากมันเป็นเกษตรนะมันก็คือความสม่ำเสมอนะคะมีภารกิจเกี่ยวข้องเยอะขึ้นนะคะอย่างไรก็ตามก็เป็นความคืบหน้าเชิงสินทรัพย์ได้ด้วยนะใครที่ทำเรื่องเกี่ยวกับสินทรัพย์อยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องบ้านเรื่องรถช่วงนี้ก็มีแนวโน้มมีความคืบหน้าเกิดขึ้นเนื่องจากดาวศุภะก็คือความเจริญก้าวหน้างอกงามสิ่งที่หวังที่รอคอยนะคะมันก็มีความเข้มแข็งตามดวงดาวนะคะ สำหรับใน เรื่องที่2นะคะก็คือเรื่องราวเชิงบวกเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินและลาภผลนะคะก็คือชาวกุมนะจะยังคงมีดาวคู่มิตรที่สัมพันธ์กับเรื่องเงินนะคะก็คือดาวอาทิตย์ที่เป็นราชาโชคดังนั้นช่วงนี้เรื่องราวของคนกลุ่มประเภทคู่ค้าคู่สัญญานะคะเรื่องของเพศตรงข้ามคู่ครองก็มีความเป็นราชาโชคมาสู่ชาวกุมนะบางทีก็เป็นเรื่องการชักนำไปสู่เรื่องผลประโยชน์การเงินนะคะก็เกิดลาภผลอันเกี่ยวเนื่องกับคนกลุ่มนี้นะคะหรือว่ามีเหตุทำงานร่วมกันนะทำให้ชาวกลุ่มก็จะมีเรื่องของเงินทองที่มีลักษณะมีคนเกื้อหนุนเนื่องจากความเป็นคู่มิตรนะคะนอกจากนี้ดาวคู่นี้ก็ยังอยู่ในภพเรือนเรื่องแย่งชิงแข่งขันประมูลนะดังนั้นชาวกุมก็อาจจะมีสภาวะ การเข้าไป เกี่ยวข้องกับเรื่องการประกวดการพิจารณานะคะการที่ ก่อเกิดคู่แข่งขันการงานต้องแอคทีฟมากขึ้นในช่วงนี้ได้อย่างไรก็ตามความเป็นคู่มิตรและราชาโชคก็ทำให้มีแนวโน้มมีโอกาสนะคะได้งานได้เงินได้รับผลจากเรื่องการแข่งขันต่างๆได้นะคะ ได้พึ่งพาอาศัยคนต่างวัยได้ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวข้องลูกหลานบริวารนะคะหรืออยู่ในแวดวงเด็กเยาวชนก็ได้ช่วงนี้ชาวกุมก็อาจจะหากินหาเงินกับคนกลุ่มเหล่านี้ได้ดีเป็นพิเศษนอกจากนี้นะคะดาวพฤหัสก่อเกิดคู่มิตรก็ทำให้เรื่องเงินเรื่องทองของชาวกุมก็มีมาได้นะทำให้ในเดือนกรกฎาคมถามว่าเรื่องเงินทองเป็นอย่างไรนะคะก็ก่อเกิดคู่มิตรก็คือมีคนเกื้อหนุนนะคะมีเหตุให้ได้เงินจากเรื่องคนอื่นๆที่สนับสนุนนั่นเองนะคะสำหรับในเรื่องที่ซ่อนเร้นนะคะเรื่องที่ชาวกุมต้องระวังนะในเรื่องแรกก็คือดาวพุธและดาวพระเกตุกระตุ้นภพเรือนอรินะมันก็มักจะมีเหตุขลุกขลักนะคะมีเรื่องราวที่เราคาดไม่ถึงโดยเฉพาะ การงานการค้ามันมีเหตุให้เราปรับตัวบ่อยนะบางทีมันเป็นเรื่องสภาพแวดล้อมเชิงสังคมการเมืองบ้านเมืองต่างๆทำให้เราต้องมีการยืดหยุ่นปรับแผนการต่างๆนะคะ เป็นช่วงที่เรื่องข้าวของเสียหายต้องระวังนะบางทีมันทำให้การงานสะดุดติดขัดนะคะโทรศัพท์ขัดข้องนะหรืออะไรที่เป็นเชิงเอกสารข้อมูลต่างๆมีความผิดพลาดยุ่งยากยุ่งเหยิงได้เนื่องจากดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้อยู่ในภพเรือนปัญหาอุปสรรคนะคะ เป็นจังหวะชีวิตนะคะที่มีการเปลี่ยนแปลงได้นะช่วงนี้จะเป็นจังหวะบางอย่างอยากจะจบลงนะคะอยากจะไปเริ่มทำสิ่งใหม่แต่เนื่องด้วยดาวอยู่ในภพอรินะก็ทำให้ ลังเลนะคะคิดอ่านเหตุผลต่างๆอยู่หรือว่าอยากเปลี่ยนแต่เปลี่ยนไม่ได้นะคะหรือกำลังจะตัดสินใจบางอย่างที่ไม่โอเคก็อยากจะจบลงนะเรียกว่าเป็นช่วงการตัดสินใจเปลี่ยนผ่านต่างๆของชาวกุมได้นะคะเป็นช่วงที่ก่อเกิดความไม่แน่นอนเชิงข่าวสารได้บางทีเป็นข่าวที่ออกมาแต่ยังมีคำตอบไม่ชัดเจนนะคะรอคอยบางอย่างอยู่หรือว่าเรื่องราวข่าวสารข้อมูลของชาวกุมอาจจะไม่ค่อยชัดเจนเคลียร์เท่าไหร่นะเนื่องจากดาวพุธไปอยู่ในภพเรือนอรินะคะซึ่งก็จะเป็นในช่วงเดือนกรกฎาคมที่ความคืบหน้าในชีวิตก็มีนะคะโอกาสรับผลพอมีแต่บางอย่างก็มีความล่าช้ารอคอยปะปนนะคะสำหรับในข้อสุดท้ายนะคะเป็นเรื่องซ่อนเร้นเกี่ยวข้องกับความรักความสัมพันธ์นะคะช่วงนี้ถือว่าดาวอังคารนะคะก็คือเรื่องงานการต่างๆเรื่องเพื่อนสังคมไปเป็นคู่ธาตุลมกับราหูนะคะช่วงนี้การวางตัวเชิงสังคมการคบหาก็มีดราม่าได้ง่ายบางทีเป็นเรื่องความรักเรื่องการคบหาต่างๆนะคะที่อาจจะมีความสลับซับซ้อนได้นะคะเป็นช่วงที่เรื่องราวเชิงความลับทางการเงินมีได้นะบางท่านเป็นเรื่องงบลับนะคะเป็นเรื่องไม่โปร่งใสเป็นเรื่องอะไรที่ลับลวงพรางที่เกิดขึ้นในเรื่องงานก็ได้นะทำให้ชาวกุมก็อาจจะเกี่ยวข้องกับบางอย่างที่ไม่โปร่งใสไม่ชัดเจนอันนี้ก็เป็นได้ทั้งเรื่องดีและเรื่องต้องระวังนะคะเพราะว่าบางอย่างเป็นความหมายเชิงงานส่วนตัวงานที่ทุ่มเทคนเดียวงานแบบทำแอบๆไม่บอกใครความหมายนี้ได้นะคะในขณะเดียวกันก็หมายถึงเรื่องไม่ถูกต้องเรื่องหมิ่นเหม่เรื่องกฎเกณฑ์กฎระเบียบที่ชาวกุมก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ โดยเฉพาะในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะที่ดาวอาทิตย์จะเปลี่ยนมาตรฐานเป็นมหาจักรแล้วไปอยู่ในภพอรินะถือว่าชาวกุมก็จะมีความเปลี่ยนแปลงเกี่ยวข้องกับเรื่องความสัมพันธ์ได้นะคะเช่นจากเดิมนะที่สนับสนุนดีก็อาจจะเหนื่อยขึ้นนะคะเรื่องราวของคู่ค้าคู่สัญญาที่เจอคนแบบยากๆเหนื่อยๆนะหรือว่าการงานก็ต้องใช้ความอดทนสูงขึ้นนะคะเป็นช่วงที่ดาวการงานก็เป็นมหาจักรด้วยนะส่งผลกับความเหน็ดเหนื่อยเชิงการงานความแอคทีฟสิ่งที่ทำอยู่นะคะอาจจะต้องมีความจริงจังมากขึ้นโดยเฉพาะหน้าที่ความรับผิดชอบนะโดยเฉพาะช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ ชาวกุมนะคะระมัดระวังเชิงสุขภาพนะคะช่วงนี้บางทีเป็นโรคภัยแบบด่วนๆนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องภูมิแพ้นะคะเรื่องอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยรวมไปถึงเรื่องอุบัติเหตุนะคะโดยเฉพาะครึ่งเดือนหลังนะคะที่ดาวอังคารจะไปเจอกับดาวเสาร์ในช่วงสั้นๆนะคะ เรื่องอุบัติเหตุเรื่องการใช้ชีวิตนะถือว่ามีสตินะกับเรื่องการใช้รถใช้ถนนนะคะ มีกิจกรรมเชิงสุขภาพนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเจาะเลือดนะคะเรื่องของการมีบาดแผลเนื่องมาจากกระบวนการรักษาบางท่านพบหมอฟันซึ่งถ้ามีกิจกรรมประมาณนี้ถือว่าแก้เคล็ดไปนะเนื่องจากดาวอังคารกับดาวเสาร์ก็จะทำให้เป็นเรื่องอุบัติเหตุการมีบาดแผลต่างๆนะคะโดยภาพรวมนะคะก็เป็นเดือนที่ช่วงครึ่งเดือนแรกมีดาวคู่มิตรในขณะที่ช่วงครึ่งเดือนหลังมีดาวคู่ศัตรูนะคะก็บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะช่วงแรกก็จะ ทำอะไรผ่านพ้นได้นะโดยเฉพาะครึ่งเดือนแรกมีคนเกื้อหนุนสนับสนุนที่ดีอยู่นะคะในขณะที่ช่วงครึ่งเดือนหลังสถานการณ์ก็พลิกผันนะบางทีเจอคนเหนื่อยๆยากๆนะคะได้เงินดีจากการงานที่ยากนะคะหรืออยู่ใกล้ชิดคนจุกจิกจู้จี้นะทำให้ชาวกุมก็ต้อง มีความอดทนสูงขึ้นควบคุมอารมณ์มากขึ้นนะคะนอกจากนี้ก็ยังต้องดูแลสุขภาพด้วยนะเนื่องจากดาวหลายดวงก็ไปสัมพันธ์กับเรื่องมรณะและอรินะคะ ให้เป็นข้อมูลไว้สำหรับชาวกุมนะคะทั้งเรื่องเชิงบวกนะคะแล้วก็สิ่งที่ซ่อนเร้นที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนกรกฎาคมนะคะพบกันได้ใหม่กับเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับดวงดาวในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ